สวัสดีครับ อยู่กับผมโบดินด่วนครับ เจอล็อกกี้ในตำนานครับผม ปาด คุณปู่ อ่าโยกครับโยกโยก ตัวนี้น่าจะยางพันหรือเปล่านี่ อยู่กับทีมงานลมในโคน้อยครับ คูตาตุยแอ อุ้ยรถไถรับฝุ่นเต็มเต็ม ไปแล้วครับสำหรับล็อกกี้ในตำนาน ปูยังไหว พามาชม คูโบต้าห้าสิบตัวแอครับ ดันกองดิน ก่อนนานๆที่จะได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้ชมนะครับผม คันนี้เพิ่งออกมาได้ปีแรกครับ เจ้าของเก่าเอาไปเทิร์นครับผมสำหรับสี่สิบ สี่สิบห้าหรือเปล่าหรือสี่เจ็ดนี่แหละ เพิ่นเอาไปเทิร์นนะครับผม ได้มาเป็นห้าสิบหนึ่งแปดนะครับ เป็นตัวใหม่ อู้ เหยียบก้อนดินเลย โอเคผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ รอชมกันที่สองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ